นี่คือขั้นตอนเอาของลงใส่ มีพริกแกงแน่ มีอันนี้ก็นี่ หมู เนื้อหมู
หมูบด
ม้วน เนื้อหมูบดใส่นี่นะ มันก็สิเฮ็ดให้มันรสชาติแซ่บขึ้น ตื่มไปอีก
แล้วแต่ผู้มัก ผู้บ่มัก
พร้อมกันนั้นก็จะมีจั่งซี้นะ
ใส่ เกลือแป้งนัวค่ะ
ไข่เตรียมไว้พร้อมนี่ก็จะมีไข่ใส่นำเลย แม่นบ่เฮาหยังใส่แหน่นี่ครับ ก็มีแป้งนัวน้ำตาลไปซั่นๆแหละปรุงรสชาติมันน่ะนะ ส่วน ผักมื้อนี้ก็จะมี นี่คือผัก
อ้าวยังบ่ได้ล้างครกเพื่อเถื่อคือสิไปถ่ายแล้ว ล้างหอมพร้อมหอมลาบหอมหยังใส่พร้อมแน่
เอาแล้วเจ้า เจ้าเว้ามาเฮ็ดหยังนี่เนี่ย นี่ก็ คนมิกเข้ากัน มีไข่แน่มีพริกแกงแน่มีเนื้อแน่ เนื้อหมูบดใส่นะแป้งนัว อืมปรุงรสชาติมันหั้นแหละว่าจั่งซี้ซะ ก่อนสิเอาไปทอด กำลังคนให้มันมิกใส่กัน ไข่นี่เราใส่หลายบ่คือว่าเราตามใจเราสิใส่จักหน่วยจักหยัง
บ่แล้วใส่พอให้มันเข้าติดกัน
อ๋อ
ใส่สองหน่วยเนี่ยเบิ่งตามปริมาณข้าว ข้าวมันส่ำนี้ก็ใส่สองหน่วยพอ
เฮ็ดกินอยู่บ้านน่ะมื้อนี้ซื่อๆดอก เป็น อยากเลยพากันเฮ็ดกินมื้อนี้วันหยุดแน่
คนให้มันทั่ว สิปั้นเป็นลูกไว้นะ
กำลังมิกอยู่เด้อนี่นะ เดี๋ยวก็สิ ปั้นเป็นก้อนคือ หน่วยไข่แล้วก็จะไปทอดบัดน่ะ กำลังคนให้มันเข้ากัน หม้อก็เริ่มจะร้อนละใกล้ละ กล้องเป็นอย่างว่ามันก็มอดบ่ได้วะ เอากำลังปั้น ปั้นเป็นก้อนส่ำหน่วยไข่หรือว่าใหญ่กว่าหน่วยไข่ ประมาณนี้ละ ก็จะเป็นสีมันสีสันมัน สดใสเลย
บ่ฮู้ว่าพริกแกงแดงน้อยบ่
เอาใส่เบิ่งก่อนมันก็จะเป็นก้อนโมดนี้ เออ นี่เด้ เอานี่ก็ลง
ต้องจุบไข่ก่อน
อ๋อ
เบิ่งเอาถ้วยมาตอกไข่ก่อน
ประมาณ ประมาณนี้แหละ โอเค
อือฮึ
ก็ได้หลายลูกละ ทำกับ อิหยังว่าไข่หยังก็ เบ้า ปั้นส่ำหน่วยเบ้า ก็จะมี ไข่ เตรียมไว้พร้อม ก่อนจะทอดก็จะเอา ข้าวที่ปั้นไว้นี่แหละ มาลงหน่วยไข่ มาลงถ้วยไข่นี่ เพื่อจะบ่ให้ ข้าวนี่มันแตกออกจากกัน จะให้มันติดกันอยู่เป็น แบบนี้นะ นี่หาก็คือขั้นตอนบ่ทันได้สุกได้ซิกบ่ทันได้เฮ็ดหยังดอก กำลังเตรียมของ เออ เอาติดตามเบิ่งตอนต่อไป อ่า กำลัง จะทอดแล้วบัดนี้ก็เอานี่ลงใส่ไข่เพื่อจะบ่ให้มันแตกออกจากกันนะนะข้าวนะ แหม อย่าๆๆมัน เอาไปใส่ลูกน้ำมันฟง เห็นไหม นี่ก็ขั้นตอนทอดเด้อ เราก็จะซุปหน่วยไข่ เออ เอาข้าวมาซุปใส่ไข่ที่ตีไว้นี่แหละ ก็จะเอาลงหม้อทอดเนาะ ทอดอย่างดี ทอดจากลูก
สองสี่สองสี่ หก
I do do not serve. Cannot.
เอาคราวนี้ก่อน
นี่ก็ขั้นตอนกำลังทอดพี่น้อง จักนาทีเนาะ ทอดจนสุกพุ่นว่าเข้า
ทอดจนมันฟูขึ้นมา เป็นเหลืองกรอบนะ
โอ้ ทอดข้าวนี่ก็จนให้มันสุกกรอบพุ่นล่ะ แล้วก็จะเดี๋ยวออกจากหม้อ มันก็สิเหลือง งามพุ่นล่ะเด้อ เอาติดตามเบิ่งตอนเอาออก อ่านกับเบิดละนี่นี่สุกละ กรอบกรอบเลยนี่นะแบบนี้นะ นี่ทอดเข่า ที่เห็ดแหนมแล้วมันก็จะเป็น แบบซี่ละสุกแล้ว มันกรอบแล้วนี่นะ ให้ทามันเย็น
แปดเก้าสิบสิบเอ็ด
ทาให้มันเย็นบัดนี้
สองสี่หกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบเอ็ดก้อนสิบสองก้อนน้อย
ตอนนี้อันทอดเข่ามันก็สุก
เฮ้ยกินหมดแล้วในห้อง
สุกเรียบร้อยแล้วเด้อ จังน้อยกระทามันเย็นแล้วก็สิ คนกันเอาสุดใหม่กำลังจะลงหม้อต่อบัดนี้มันมีสองสุดเด้เนี่ย
ก้อนนี้ให้เอาดีก้อนนี้
ไว้นี่นี่ ลงนะออดี้กัดกินเราได้ออดี้นะ
กัดคำเดียวอะสิ
ให้ออดี้กินแม่ทอดไก่ไม่ปิ้งไก่ออดี้กินผู้เดียวเบิดแล้ว กัดคำละคำระวางไว้ให้คนอื่นกินนำ
บ่แล้วมันชอบกินแต่หนัง
อันนี้ ทอดสองเทื่อพี่น้อง มีสิบเอ็ดก้อน ก้อนบ่ได้ใหญ่ดอกกระซ้ำประมาณ อิหยังวะ
แล้วแต่แล้วแล้วข้อยขี้คร้านเฮ็ดก้อนน้อยข้อยก็เฮ็ดก้อนใหญ่ๆแล้วละข้อย
อัน ซ้ำกับอันอิหยังก็ เบ้าเบ้านะหน่วยเบ้านะ ประมาณหน่วยเบ้าเอาตัวนี้สุดสองกำลังลงหม้อ สุดหนึ่งก็แล้วละเดี๋ยวถ้ามันเย็นก็จะคั่นบัดนี้เออ มา
คน
คนเข้ากันกับผักหอมนี่อย่างทั้งหลายเลยนะแล้วก็ รับประทานได้เออกินได้แซ่บ เอาติดตามเบิ่งตอนต่อไปขั้น ตอนปรุง มีบักนาวใส่ บักนาวนี่ บ่ฮู้เด้อว่าสิใส่น้อยใส่หลายใส่สดแล้วแต่ไผมันมักแบบใด มัก ส้มก็ใส่หลาย มักพอดีก็ใส่น้อย เอาส้มใส่ คือส้มมาเป็นห่อ คนเข้ากันนะ กำลังมิกซ์ใส่กันให้มันเข้ากันเนื้อเข้าหนังกันดีๆมันรสชาติมันก็จะออกมาแซ่บๆ
ออกมาสมหวานนัวแล้วเนาะ
รสชาติแล้วแต่ไผมันเด้อมักแบบใดใส่เอา มักนัวก็ใส่หลายผงชูรสนะ มักน้อยก็ใส่น้อยผงชูรส ผงนัวก็เป็นขั้นตอนอันน่ะมิกใส่กันนะ แป้งนอกแป้งนัวบ่น้ำตอกน้ำตาลเอ้ยบ่แป้งอันน้ำปลาไปจั่งซี้นะซีมเบิ่งแล้วก็ซีมเบิ่งบัดละมิกเข้ากันแล้วก็ซีมเบิ่งว่ามันจางหรือเค็มมันนัวหรือบ่นัวก็เติมใส่
โอ้ใส่หมักอันหมักนาวสีเหลืองนี่หอมขนาดเนาะ
ในเรื่องแบบแล้ว
บ่เค็มบ่
บ่พอดี
ส้มโพดบ่
พอดีพอดีอร่อย
น้ำตาลบ่
บ่โอ้แซ่บสองชั่วโมงนั่งอยู่ผ้าเข้าจักสิออกบ่ฮู้นี่
อืม
แซ่บแซ่บวันนี้เอาหัวหอมลงบัดนี้
ใส่บะเดียวใส่บะเดียวได้เลยเนาะ
นี่ของที่เตรียมไว้เอาลงวันนี้เป็นหอมทั้งหลายนะทั้งถั่วดอกถั่วดินเนี่ยนะถั่วลิสงละ
ใส่พร้อมบ้านอื่นคือสิบ่ใส่แต่บ้านเราใส่ขี้คร้านใส่หลายเทื่อ
เข้าไป คน ก็มิกใส่กันแล้วก็ตักใส่ถ้วยเป็นนางกินละบาด
แค่นี้แหละ
แปลว่าสิ้นสุดจบในขั้นตอนทำอาหารกินมื้อนี้พี่น้องอืมหน้าตามันก็สิออกมาประมาณนี้เด้อเออ
หมุนมาทางนี้แจ้ง
ฮะ
มาหยับหาพี่แจ้งเจ้าก็ซอกมุมกล้องแหละแจ้ง
นี่เสร็จละแล้วละพี่น้องคนเรียบร้อยมิกเรียบร้อยเข้ากันซีมเบิ่งแซ่บดีมื้อนี้ก็สิได้ตักใส่ถ้วยลงไปเสวยซะนั่นตัวอืมมาเด้อไผสิเสวยนำนะของแซ่บๆนี่นะ
เดี๋ยวตักใส่ถ้วยให้
ผู้ใดบ่ทันได้เสวยข้าวสวยละมาเด้อทางนี้กำลังสิเสวยเออเรียบร้อยไปซิม
ออมน้อยพูดบ่ หอมน้อยพุ่นบ่
อันนี้ก็จะเป็นผักที่เราเตรียมไว้กินกันนั่นแหละ จะมีหยังแหน่ ผักสลัดหัวนี่นะผักสลัดกรอบนี่นะ ผักส้มอันนี้ก็ เก็บมาแต่เฮือนแม่นี่เออ
บ่ถ่ายรูปบ่
อันนี้แม่นซื้อมาจากตลาดลาวนี่เออ ดอกกล้วยนี่มันบ่ บ่มีได้สวนกล้วยบ่มีอยู่นี่เออ อันนี้เมียก็เอามาจาก ห้านเพิ่นเฮ็ดเวียกนั่นแหละมันมีหลาย นี่เห็นบ่ผักหยังอันนี้ผักสะเม็กพี่น้อง เออ แซ่บๆเลยผักสะเม็กนี่นะ
หอมน้อยบ่
พอดีแล้ว สิได้พันอยู่ คือมาหน้าตามก็ออกมาเป็นซามใหญ่นั่งกินอยู่นี่เลยแหละพี่น้อง มาเด้ออืม ออกมาก็ได้จะซ้ำนี้แซ่บๆเลยมื้อนี้นะเอา